สิบ เรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับ computer นี่มันก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ computer ถูกพัฒนามาไกลไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปีนับตั้งแต่ที่ computer เครื่องแรกถูกคิดค้นขึ้นมานะฮะ ซึ่งมันก็มีข้อเข้าใจผิดเกี่ยวกับ computer มากมาย ที่ณปัจจุบันนี้ยังคงเข้าใจผิดกันอยู่นะครับ แล้วมันจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้จะมาปรับความเข้าใจกัน ข้อแรกเรียกเคสว่า ซี พี ยู ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่หรือใครหลายๆคนนะครับมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นั่นเอง เพราะว่าเห็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เป็นกล่องเหลี่ยมๆแบบนี้อ๋อ มันคือ ซี พี ยู แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ซี พี ยู ครับ ซี พี ยู คือหน่วยประมวลผลที่อยู่ภายในเคสนะครับ มันถูกติดตั้งอยู่บนเมนบอร์ด มันคือหัวสมอง หัวใจหลักสำคัญของ computer ที่ทำให้สามารถประมวลผลได้ และก็มีความเร็วแตกต่างกันออกไปสำหรับ ซี พี ยู แต่ละรุ่นนะครับ แล้วเคสคืออะไร รูปร่างหน้าตาแบบนี้เขาเรียกว่าเคส เคสคือสิ่งที่เอาไว้บรรจุอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ computer ไว้ข้างใน ไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ด ซี พี ยู การ์ดจอ แรมจะถูกติดตั้งไว้ในเคสทั้งหมดนะครับ และตัวเคสเองนะครับก็จะประกอบไปด้วยพัดลมสำหรับระบายความร้อน มีทั้งด้านหน้า ด้านบน ด้านหลัง อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นของเคสนะครับ รวมไปถึงพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆสำหรับเสียบ ยู เอส บี แฟลชไดรฟ์หรือหูฟังที่ด้านหน้าตัวเคสนั่นเองนะครับ ดังนั้นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ไม่ใช่ ซี พี ยู แต่เรียกมันว่าเคสนะครับ ข้อที่สอง เอ เอ็ม ดี ร้อน ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับแนะนำ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี ให้เพื่อน แล้วเพื่อนร้องยี่เฮ้ยไม่เอา เอ เอ็ม ดี แม่งร้อน ใครจะไปใช้ ถ้าเป็นเรื่องเมื่อก่อนอ่ะใช่ครับ เอ เอ็ม ดี เนี่ยร้อนจริง แต่ณปัจจุบันนี้ เอ เอ็ม ดี ได้พัฒนาสถาปัตยกรรม Zen ครับ ซึ่งก็กลายมาเป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen แบบที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ ซึ่งประสิทธิภาพความแรงเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะครับ รวมถึงเรื่องความร้อน ณตอนนี้ Intel กับ เอ เอ็ม ดี ความร้อนไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับ แตกต่างกันเรื่องราคาแล้วก็ประสิทธิภาพความแรงที่ต่างกันช่วงประมาณหนึ่งเท่านั้น ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับสำหรับ ซี พี ยู สองค่ายนี้ ดังนั้นครับเลือก เอ เอ็ม ดี ก็ได้เลือก Intel ก็ดี แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่การนำไปใช้งานของแต่ละคนนะครับ ข้อที่สาม เปิดปิด computer บ่อยๆทำให้คอมพังไวขึ้น ข้อนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ เพราะว่า computer จะพังเร็วหรือพังช้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเปิดปิด computer นะครับ ถ้าคุณเปิดปิดถูกวิธีคือการ shutdown computer ทุกครั้ง แต่ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ computer พังไวนะครับ ก็คือความร้อน ความชื้น แล้วก็ฝุ่นนั่นเองนะครับ ดังนั้น computer ควรวางไว้ในห้องแอร์ที่แห้ง แล้วก็มีอุณหภูมิที่พอเหมาะ ฝุ่นไม่เยอะ ถ้าฝุ่นเยอะก็เป่าออก รวมถึงถ้าความชื้นมากๆ จะทำให้เกิดคราบออกไซด์หรือว่าสนิมบนอุปกรณ์ computer แล้วก็จะทำให้ computer พังไวนะครับ ดังนั้นการเปิดปิด computer บ่อยๆ ถ้าทำแบบถูกวิธีก็ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ ข้อที่ สี่ ครับ notebook ซื้อมาใหม่ให้ชาร์จแบตทิ้งไว้ สิบสอง ชั่วโมง ข้อนี้เองเป็นความเข้าใจผิดของผู้ใช้งานหลายๆคนนะครับ รวมถึงพนักงานขายที่หน้าร้านด้วย ซื้อ notebook ไปแนะนำให้ลูกค้าชาร์จแบต สิบสอง ชั่วโมง ถ้าเป็น สิบ ปีก่อนนะใช่ครับ แต่ณปัจจุบันนี้เทคโนโลยีถูกพัฒนามาไกลแล้ว เราสามารถเสียบสายชาร์จ notebook คาไว้เลยก็ได้ ตัว notebook เองนะครับจะมีโหมดการจัดการพลังงานอยู่หลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงานเอง หรือว่าโหมดแบบ High Performance เองนะครับ ถ้าอยากเล่นเกมลื่นๆ ไม่กระตุก เราสามารถเสียบสายชาร์จทิ้งไว้ได้เลย ถึงแม้ว่าแบตเตอรี่เต็มนะครับก็ไม่ต้องถอดสายชาร์จออก notebook จะจัดการให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นการชาร์จแบตทิ้งไว้ สิบสอง ชั่วโมงก่อนใช้งานเป็นเรื่องที่ผิดอย่างแน่นอนนะครับ ข้อที่ ห้า ปิดอัปเดต Windows จะช่วยให้ computer ไม่มีปัญหา แน่นอนครับว่าข้อนี้มีความจริงอยู่บางส่วนนะครับ เพราะว่าการทำงานของระบบปฏิบัติการ Windows เองเนี่ยมันต้องมีการอัปเดตอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ computer ทันสมัยรองรับกับโปรแกรมรองรับกับซอฟต์แวร์ต่างๆ ให้มันมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นในแต่ละเวอร์ชันที่ถูกอัปเดตนะครับ แน่นอนครับว่าระบบปฏิบัติการ Windows ถูกสร้างด้วยมือของมนุษย์ครับ ดังนั้นมันย่อมมีข้อผิดพลาดกันได้ ในบางเวอร์ชัน Windows อาจจะมีบั๊กหรือว่าการทำงานของโปรแกรมนั้นๆเนี่ยไม่ทันกับเวอร์ชันของ Windows ในปัจจุบัน ดังนั้นการที่ Windows มีเวอร์ชันใหม่ขึ้นมานะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนไปอัปเดต Windows ให้ดูไปก่อนว่ามีปัญหาไหมสำหรับเวอร์ชันนี้ ถ้าเกิดว่าไม่มีfeedback เกี่ยวกับปัญหาอะไรบนเว็บไซต์หรือว่าหน้า Facebook นะครับ เราก็สามารถอัปเดต Windows ได้อย่างสบายใจแน่นอน แต่สำหรับใครที่กลัวการอัปเดต Windows แล้วปิดมันไว้เป็นเวลานานๆเนี่ย การที่ลงโปรแกรมใหม่โปรแกรมอาจจะมีปัญหาไม่ support กับ Windows เวอร์ชันที่คุณใช้อยู่ได้นะครับ ดังนั้นการปิดอัปเดต Windows ไว้ตลอดเวลาไม่ใช่เรื่องที่ควรทำนะครับ ข้อที่ หก Windows เจ็ด ดีที่สุด เฮ้ย นี่มันยุคปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ หลายๆ คนยังคงเชื่อว่า Windows เจ็ด คือ Windows ที่เสถียรดีที่สุด ใช้งานรองรับการเล่นเกมได้อย่างไหลลื่นไม่มีปัญหานะครับ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ย ณ ปัจจุบันนี้ Windows สิบ มันเปิดตัวออกมาหลายปีแล้วนะครับ โปรแกรมเกมรวมถึงซอฟต์แวร์ต่างๆ เองถูกออกแบบมาให้support กับ Windows สิบ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ แต่สำหรับใครที่ใช้ Windows เจ็ด อยู่เนี่ยอาจจะเป็นการคุ้นชินกับระบบเก่า ใช้งานกับตัวอุปกรณ์ที่เป็นฮาร์ดแวร์ยุคเก่าๆแล้วไม่มีปัญหานะครับ ซึ่งบางทีตัว Windows เจ็ด เองหรือ Windows ที่เป็นเวอร์ชั่นเก่ากว่านั้นเนี่ยอาจจะทำงานเฉพาะทางสำหรับเครื่องจักรบางประเภท หรือว่าโปรแกรมบางโปรแกรมที่ไม่ได้มีการอัปเดตเป็นระยะเวลานานๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานทั่วไปใช้ computer ในชีวิตประจำวันเล่น Facebook ดู YouTube หรือว่าเล่นเกมปกติเนี่ยคุณควรจะอัปเดตมาเป็น Windows สิบ ได้แล้วนะครับ อย่ายึดติดกับ Windows เจ็ด มากนัก เพราะว่าปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วอะไรๆมันก็ดีขึ้นนะครับ ข้อที่ เจ็ด คลิกขวา refresh ที่หน้าจอบ่อยๆ แล้วคอมจะไวขึ้น ข้อนี้เองถ้าเป็นเมื่อก่อนผมก็เข้าใจผิดเหมือนกันนะครับ เวลาจะเซฟงานอะไรเซฟปุ๊บก็ต้องมาคลิกขวา refresh ที่หน้าจอรัวๆ ไฟล์งานที่เราเซฟเนี่ยมันจะได้โผล่ออกมาไวขึ้นนะครับ เพราะว่าในสมัยก่อน computer ของเรายังคงใช้งานเป็นฮาร์ดดิสก์อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งเราทราบดีว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันช้าแค่ไหนนะครับถ้าเทียบกับ เอส เอส ดี ณ ปัจจุบันนี้การทำงานระบบปฏิบัติการ Windows อยู่บน เอส เอส ดี ซะเป็นส่วนใหญ่แล้ว ดังนั้นเรากดเซฟงานปุ๊บ ไฟล์ก็จะโผล่มาที่หน้าเดสก์ท็อปปั๊บ เราก็ไม่จำเป็นต้อง refresh แต่อย่างใด แต่ในกรณีที่เหงามือหรือว่าไฟล์มีขนาดใหญ่เองก็อาจจะกด refresh เล่นๆ แก้เบื่อไปได้นะครับ ดังนั้นการ flush ปุ่ม refresh รัวๆ ไม่ได้ช่วยให้คอมไวขึ้นแต่อย่างใดนะครับ ข้อที่ แปด ครับ ต้นไม้ดูดรังสี ณ ปัจจุบันนี้เองนะครับ ผมยังเห็นเว็บขายต้นไม้ตะมุตะมิน่ารักอย่างตะบองเพชร หรือว่าต้นไม้เล็กๆ ประดับหน้าคอมเนี่ย โฆษณาว่าต้นไม้ช่วยดูดซับรังสีได้ ซึ่งข้อนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ เพราะว่าในอดีตแล้วเนี่ย computer ของเราครับเป็นจอตู้ หรือว่าเราเรียกว่า ซี อาร์ ที นะครับ เป็นจอขนาดใหญ่ที่ทำงานโดยการยิงลำแสงอิเล็กตรอนไปกระทบกับพื้นผิวที่ถูกฉาบด้วยสารประกอบฟอสฟอรัสทำให้เกิดเป็นภาพขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งหน้าจอเนี่ยมันก็จะร้อนมากๆนะครับทำให้รู้สึกเหมือนว่ามันปล่อยรังสีออกมา แล้วมันก็เป็นความเชื่อที่อยู่บน forward mail มาเป็นระยะเวลานานนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้จอที่เราใช้งานเป็นจอแบบ แอล อี ดี หมดแล้วนะฮะ ดังนั้นมันก็ไม่ได้มีการปล่อยรังสีอะไรมานะครับ และการที่เอาต้นไม้มาวางคั่นระหว่างหน้าจอคอมกับหน้าเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้ดูดรังสีแต่อย่างใดนะครับ ถ้าอยากจะให้มันช่วยได้จริงๆนะครับ ไปหาพวกต้นไม้ที่มีใบใหญ่ๆเนี่ยไปวางแปะหน้าไว้เลยครับ แสงจากจอเนี่ยเข้าหาเราไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่จริงๆประโยชน์ของต้นไม้หน้าคอมช่วยในเรื่องของความสวยงาม ดูแล้วมันสบายตาดีเหมาะสำหรับคนที่ต้องการตกแต่งโต๊ะคอมนะครับ ข้อที่ เก้า สัญญาณ Wi-Fi ก่อมะเร็ง ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ คงโดนพ่อแม่ที่บ้านเตือนนะครับว่าอย่าไปอยู่ใกล้เราเตอร์มากนัก เดี๋ยวมันจะเป็นมะเร็ง ในกรณีนี้เองผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพ่อแม่ไปอ่านมาจากกลุ่มไลน์กลุ่มไหนนะครับ ผมคิดว่าส่งมาแต่สวัสดีวันจันทร์ซะอีก แต่ forward mail แบบนี้เนี่ยก็ถูกส่งกันมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งการส่งสัญญาณ Wi-Fi นะครับ มันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อคลื่นในสมองหรือว่าร่างกายเราอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ใช่คลื่นความร้อนแบบไมโครเวฟด้วย แล้วก็ไม่สามารถทำให้เกิดผลเสียผลร้ายได้แบบคลื่นรังสีแบบเหตุการณ์ระเบิดที่เชอร์โนบิลอะไรขนาดนั้นนะครับ ซึ่งเคสสัญญาณ Wi-Fi ก่อมะเร็งแบบนี้นะครับ มันเป็นแค่งานวิจัยแบบเล็กๆเท่านั้น และก็ทำกันในกลุ่มแคบๆ โดยสำรวจจากกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง แล้วก็มีการใช้สัญญาณ Wi-Fi ภายในบ้านนะครับ ซึ่งข้อมูลงานวิจัยนี้เองถูกเผยแพร่ออกมานับ สิบ ปีแล้ว แต่สำหรับส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่ารอบๆตัวเราเนี่ยมีทั้งคลื่นทีวี คลื่นดาวเทียม คลื่นวิทยุ ถูกส่งมาอยู่รอบตัวเรานับตั้งแต่ที่เราเกิดมาอยู่แล้วนะครับ กะอีแค่สัญญาณ Wi-Fi มันก็คงไม่ทำให้ก่อมะเร็งได้หรอก จริงไหมครับ และข้อที่ สิบ ครับ ใช้ Mac โอ เอส แล้วจะไม่ติดไวรัส ข้อนี้บอกเลยว่าไม่เป็นความจริงนะครับ สาวก Apple หลายๆคนเนี่ยยังคงเชื่อแบบนี้มาโดยตลอดนะครับ แต่อันที่จริงแล้ว Mac โอ เอส มีไวรัสครับ เพียงแต่ว่ามันน้อยกว่า Windows เท่านั้นเอง ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีพัฒนาไวรัสขึ้นมานะครับ ก็หวังที่จะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ดังนั้นมุ่งโจมตีกลุ่มผู้ใช้ Windows จะง่ายกว่าผู้ใช้ Mac โอ เอส แน่นอนนะครับ ซึ่งบนระบบปฏิบัติการ Mac โอ เอส เองนะครับ ก็ยังคงมีการทำ Security เกี่ยวกับการป้องกันไวรัสอยู่นะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเกี่ยวกับ สิบ ข้อเข้าใจผิดเกี่ยวกับ computer ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้หลายๆคนเบิกเนตรเกี่ยวกับ computer ได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะฮะและก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมตั้นใต้โต๊ะคอมขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย